นี่100ก็จะได้ซื้อหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งเท่านั้น เราจะต้องหาหนังสือที่น่าอ่านมากกว่านี้ เล่มนี้ด้วยเนี่ยมันมีเล่มนี้ด้วยเนี่ย คือไอ้เล่มเนี้ย มันชื่อเล่มอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันคล้ายๆเหมือนนางเอกในเรื่องอีกเล่มนึงอะแต่ว่าเท่อยู่นะเล่มฮิมิโนะอะ นี่เล่มเนี้ยฮิมิโนะใช่ไหมใครจำชื่อได้มั่งก็ จำไม่ได้แล้วอะจำได้น่าจะชื่อฮิมิโนะคือเล่ม10มาของมาคิมะไอเนี้ยก็ไม่ค่อยได้อ่านเรื่องเชนซอแมนเท่าไหร่หรอกนี่อ่ะมีอะไรดีที่สุดรู้ไหมคือบัดดี้ไฟ บัดดี้ไฟเนี่ยอยากได้มากเลยแบบเป็นของ Destroyer ไอ้นี่ใครเห็นมั่ง มันจะเป็น Destroyer แบบเต็มๆอ่ะ Dragonic Overlord DN กล่องเนี้ย ไม่พลาดนะ DN อ่ะสมัยนี้แบบอยากได้ DN มากเลยอะตอนเนี้ย แล้วก็ใบ ยูนีนัส ใบเนี้ยยูนีนัสแต่ว่าราคาก็อยู่ที่175 บาท ก็คืออยากได้ที่ผมอยากได้มากที่สุดนะ น่าจะเป็น DN หรือว่าไอ้บัดดี้นี่แหละ เราไปโซนต่อไปกันดีกว่า มันยังมีหมดนะอย่างเช่นไอ้ กาลิน กับไอ้ วงกตเรื่องเคียหลังห้องอะเล่ม 9แล้วก็ กาลินสีดำ อันนี้เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อโซเชียลพิพากษา หนังสือที่อยากอ่านตอนนี้น่าจะเป็นอันนี้มากกว่า เล่มเนี้ย น่ารักดีอะแต่ว่า สวยอยู่ก็ใช้ได้ครับกับ เจ้าหนังสือเล่มนี้ที่อยากอ่านมากที่สุดอ่ะก็น่าจะเป็นเล่มนี้ เล่มนี้คือแบบ สวยนะน่ารักมากคืออยากอ่านมากเลยตอนเล่มเนี้ยแบบ มันดีนะมันเป็นเล่มหนึ่งแต่ว่าน่าจะเป็นมังงะนะน่าจะเป็นเล่มมังงะ แล้วก็เล่มนี้เลย จูจูสึไคเซ็นเล่ม16อยากอ่านมากเล่มนี้มันมีน่าจะมีตอนยูตะนะถ้าจะไม่ผิดเล่มเนี้ย ก็มีเล่มนะที่อยากได้ที่อยากอ่านมากเลยอ่ะก็คือเล่มนี้ เนี่ยถ้าใครเคยดูอ่ะเล่มเนี้ยสนุกนะสนุกมากเลย แต่ในการ์ตูนนะสนุกมากก็คือแบบ เคยดูนะผ่านๆอ่ะแล้วก็แบบ ถ้าดูอ่ะน่าจะสนุกกว่านี้นะถ้า ได้อ่านมังงะ ก็เรื่อง Black Clover ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นเรื่อง Black Clover แล้วก็ มันจะมีบางอันอะที่แบบ ที่อยากอ่านอยู่มันจะเป็น เล่มไหนก็ไม่รู้นะผมหาก่อน ดูก่อนมันมีเล่ มไหนมั่ง ถ้าอยากอ่านอ่ะมันต้องไปกรุงเทพนะไปที่เมกะพลาซ่า ตามลิงก์เลยนะมัน มีเมกะพลาซ่าอยู่ เมกะพลาซ่ามันที่นั่นน่ะมันจะมีร้านหนังสือหรือว่าห้างอนิเมะช็อปเยอะมากแบบหนังสือเยอะมากจริงๆแล้วก็แบบเรามีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ว่า น่าจะให้เรียนมากเลยน่าจะเป็น วิชาการเรียนแบบ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องปฐมพยาบาลประมาณนั้นนะเล่มเนี้ย แล้วก็ ชอบอ่านเหรอ หนังสือการ์ตูนความรู้ หนังสือการ์ตูนความรู้ที่ผมชอบมากที่สุดนะ น่าจะเป็น เล่มไหนวะ น่าจะเป็นเล่มนี้ แต่ไม่เคยอ่านนะแต่ว่า ตอนอยู่ควนลังอ่ะเคยอ่าน คือแบบอ่านอยู่นะในห้องสมุดคือแบบมันมีอ่ะแล้วก็มีแบบ พวกหนังสือการ์ตูนแล้วก็ ทุกอย่างแต่มันจะไม่มีมังงะอ่านให้ทุกตลอดทุกเวลา ตอนอยู่โรงเรียนอ่ะก็อยาก เข้าห้องสมุดนะแต่ว่า เหมือนว่าเขาจะไม่ให้ เข้าเพราะว่าตอนนี้อาคาร ใหม่ที่หน้าโรงเรียนผมอ่ะเขาสร้างอยู่ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องรอต่อไปอ่ะรอแบบอาคารเรียนเปิด ใหม่อ่ะ คือแบบ ก็ต้องรอต่อไปว่าปีหน้าเราจะได้ ทำอะไรต่อไปเพราะว่าอยู่โรงเรียนผมก็ กลับมาอยากอ่านอัดวิดีโอมั่งสักครั้งในชีวิตก็ สักครั้งอะนะจะได้แบบลงหน้าตัวเองให้เรียบร้อยอะแบบ เต็มๆอะ ใครรู้จักเล่มนี้มั่ง อาเนีย ดูขออ่านขออนุญาตอ่านนะ มันก็จะคร่าวๆประมาณนี้ แต่ว่ามันมีคนฉีกแน่เลยอะ เนี่ยเล่มเนี้ย มันต้องมีคนฉีกเพราะผมไม่ได้ฉีก อยากซื้ออะไรตอนนี้แต่ว่าลุงบอกว่าจะซื้อให้ นะฮะเพราะว่า คิดอยู่ว่าอยากซื้ออะไรอยู่ตอนนี้ ในหนังสือเล่มไหนมันเหมาะกับผมมากอย่างเช่นเล่มนี้หรือเปล่า ก็ ก็คลิปหน้าก็อยากจะอัดวิดีโอ เดี๋ยวจะค่อย คอมเมนต์ก็มาบอกกันด้วยนะฮะเพราะว่าเรา ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้อัดวิดีโอสักเท่าไหร่ตอนอยู่บ้านนะ อยากได้เล่มนี้อ่ะ แต่ไม่รู้กี่บาทเดี๋ยวดูก่อนว่าเล่มนี้กี่บาทเดี๋ยวเราค่อยดูกัน สุดก็ได้เล่มหนึ่งมาแล้วเป็น Demon Slayer เอ้ย มหาวิทยาลัยมารจูจูสึไคเซ็นน่าจะเป็นเล่มยูตะนะผมจำไม่ได้ละน่าจะมียูตะอยู่สำหรับคลิปนี้ก็จบขอเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะเพราะว่า อยากมาแบบ ใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองได้กับการอ่านหนังสือ มากกว่านะวันนี้ขอจบไปก่อนนะสวัสดีครับ